ลุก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 โอ้ยมึง
ผมบ่สามารถไขว่คว้าความฝันนั้นไว้ได้
เดี๋ยวไปเล่นมาบ่ฮะ เป็นยังไงไปยังไงมายังไงโอ้ยลุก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 โอ้ยมึง อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปสัมภาษณ์หน่อยเด้อ เออกูนึกว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปกับมึงอีกล่ะ อ่า ไปจังไหนมาจังไหนคือเด็กกลับมาประเทศนี้ อืม
ผมบ่สามารถ ไขว่คว้าความฝันนั้นไว้ได้
พอ
ความความฝันมีอยู่จริงแต่ว่า ผมบ่มี เครดิตบ่มีความสามารถที่จะ ไขว่คว้าได้ เพราะว่ามันเกิน โต มันเกินตัวตนที่ผมเป็นอยู่ตอน ตัวตนที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้มันต่ำ มันติดดินมัน บ่มีหยังเลย
จริงๆมันบ่เกี่ยวกับตัวคนหรอก มันอยู่ที่การคล่องตนคล่องคนคล่องงานคล่องชีวิตของแต่ละคนอ้ายที่บอกมึง กูสอนมึงมาโดยตลอดว่าการใช้ชีวิตนี่ที่ ให้มันบ่เกิดปัญหาให้โตเจ้าของหรือโตผู้อื่นมันใช้ชีวิตแบบใด มึงก็พาเฮ็ดโตมึงอยู่โดยตลอด กูก็บอกว่า คันมึงสร้างประโยชน์ให้กูบ่ได้มึงอยู่กับกูนะมึงก็จะสร้างปัญหาให้กูแค่นั้น แต่คันถึงแม้ว่ามึงสร้างปัญหาให้กูอยู่แล้วมึงยังสร้างปัญหาให้โตมึงเอง คนเฮาชีวิตคนเฮามันบ่บ่มีไผต้นทุนชีวิตมัน เริ่มต้นมาคือกันเบิดนั่นแหละนะ เอออยู่ที่มึงสิคิดได้หรือคิดบ่ได้ สุดท้ายกูก็บอกว่าเอามึงไปตามทางของมึง เห็นบ่ล่ะออกจากกูไปมีหม่องใดล่ะเขาที่จะให้โอกาสให้หยังมึงได้แน่เข้าใจบ่
ครับ
กูก็บ่รู้ดอกกูก็ปล่อยมึงไปจังซี่ล่ะอืม สุดท้ายกูก็ ไปตกลงไปนอนอยู่ไสล่ะที่ผ่านมา
ไปนอนอยู่บ้านหมู่
บ้านหมู่อยู่ไส
อยู่ในเมืองอุบล
แล้วเงินให้ไปเบิดแล้วบ่
เหลือพันกว่าบาท
ฮะ
เหลือพันกว่าบาท
เหลือพันกว่าบาทแล้วคือจังได๋คือเดี๋ยวกลับมานี่คือบ่ได้เดินหน้าต่อ
ผม คิดว่ามัน มันต้องเก็บชั่วโมงบินให้สูงกว่านี้มันต้องเฮ็ดตัวเองให้
อืม
มี หลายกว่านี้
อืม ชั่วโมงบินประเภทใด
ประเภทว่าเราต้อง มีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีความสามารถในการจีบสาว
อืม
ผมจีบสาวบ่เก่ง
อ๋อความฝันของมึงคือจะไปพบคนพ่อความรัก
ครับ
แต่ความรักของมึงเป็นไงล่ะสุดท้ายก็คือยังหาบ่พอเนาะ
บ่พอ
มีหยังมาอยู่เพื่อว่าอืมเนาะ
เงินก็หมดเมียก็อดมี
ตกลงที่มานี่คือมาอย่างอ่ะเว้าต่อไปทีนี่อ่ะมานี่
ผมก็สิมาตั้งใจเฮ็ดงานมาเริ่มต้นชีวิตใหม่มาซอยอ้าย
อืม อืม
พัฒนา
คิดว่ากูจะให้โอกาสอยู่เป็นบ่
รีสอร์ท ผมคิดว่าอ้ายให้โอกาส
อืมพี่น้องครับโต้งนี่อายุเฮ้ยอายุหลายปานใดล่ะ
สามสิบเจ็ดครับ
คุณอายุสามสิบเจ็ดไม้เนี่ยบ่แม่นไม้อ่อนเลยครับเป็นไม้ที่ดัดยากแฮงคันผมเปรียบนี่เป็นงาไม้ยุ่งแล้วแข็งโป๊กนะครับสอนทุกอย่างเหตุหยังก็แล้วนี่ก็แล้วแต่ผมก็ยังคิดว่าเขาเป็นมนุษย์เดียวกันกับผมเป็นคนนะครับนะตั้งแต่เลี้ยงประเภทอื่นผมก็ยังเลี้ยงอยู่วันนี้เลี้ยงคนผมเป็นยังสิบ่เลี้ยงก็สิโตนสารความคิดผมเนี่ยในรอบหลายๆปีที่เขาอยู่กันมาเฮ้ยสองปีเลยเนาะอยู่ไป
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าบ่
ครับ
เออปีกว่าผมก็บอกกับเจ้าตัวตัวตนว่าคันเป็นภาระก็ให้เป็นภาระต่อผมซะอยู่ในกรอบของผมซะแต่ในช่วงที่อยู่กันมาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักโดยนิสัยใจคอเขาเป็นคนน่ารักเลยครับแต่ด้วยพฤติกรรมบางพฤติกรรมก็อย่างที่บอกนะครับว่าคนเขาผ่านยังมาหลายเหลี่ยมเขาหลายแต่ก็ถือสอนถือบอกเอาผมก็ฮักสำนองแท้ๆ เอ็ม วี ก็ได้เล่นโอกาสต่างๆก็ได้เล่นเสือผมหลุ่นได้มีผมก็ให้ใส่เบิร์ดนะจอนนี่มิวสิกอ๋อใส่จอนนี่มิวสิกไปพร้อมอ่าใส่เบิร์ดนะครับก็ฮักแพงแต่ก็อย่างที่บอกเขาพยายามจะเลี้ยวอยู่ตลอดผมก็พยายามเอาเข่าเตะเข่ากรอบเตะเข่ากรอบกับบำบัดด้วยวิธีการของผมเองอ่าดีกว่าจะไปสู่เปลืองงบประมาณบางครั้งที่เลี้ยวผมมันก็ถืออบรมด้วยวิชาอันหนักหน่วงของผมนะครับก็เจอมาโดยตลอดจนมือหนึ่งก็คือมือนั้นก่อนจะมือที่ผมจะถ่ายคลิปส่งคนออกไปก็มันให้มันไปของมันซะเออก็คือมันหนักหนาล่ะแต่มือนี้ผ่านมากลับมาอีกนะในเมื่อกลับมาก็ กับเบิ่งกันแย่งตัว เออ ก็เอาเป็นว่า ลองใส่ชีวิตใหม่อีกรอบนะ
ครับ
เออเฮ็ดโตให้ดี
ครับ
คันอยู่ในบ้านคันมึงบ่ไปไส นะคันมึงเฮ็ดโตบ่ดีมึงถือกูหนักกว่าเก่าเด้อ
ครับ
นะถือกูหนักกว่าเก่า
ครับ ครับผม
เออมึงก็อายุหลายแล้วตรงเฒ่าแล้วคันภาษามันบ่แม่นอายุเด็กน้อยสิบห้า สิบหก
ครับ
นะอันนี้มึงเฒ่าแล้ว
ครับ
มึงต้องปรับเปลี่ยนวางแผนในการดำเนินตนเองในแต่ละมื้อให้ดี อันหูว่าอันใดบ่ดีอันใดดีต้องแยกแยะให้ออก มันพอจะเป็นตัวอย่างใน
ครับ
ให้กับเยาวชนได้แล้ว อีกอย่างมึงก็อยู่ในช่องทางของกูคนก็รู้จักมึงหลาย คันหน้าตามึงสดใสขึ้นรูปร่างมึงอ้วนท้วนขึ้นจังซี่มันก็สิดีขึ้น หรือว่าพันธุกรรมมึงเป็นจ่อยแนวนี้วะ
พ่อผมเป็นคนจ่อยเลยครับ
แม่นบ่
แม่
อืม
ผมผัดได้พ่อมาแบบ
อืม
หน้าตาก็ได้พ่อหุ่นรูปร่างได้พ่อ
อืม เอาก็ว่ากันไป เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้นะเดี๋ยวไปซอยพวกเปิด เฮ็ดเวียกอยู่ทางอาคารร้านอาหาร
ครับ
นะลองอีกสักเทื่อนึง บ่ได้เมื่อบานฮอดบ้านเลยแม่นบ่
บ่ทันได้เมื่อเนี่ย
บ่ได้เมื่อ
ครับ
ได้ไปเล่นมาบ่
บ่ได้
ฮะ
บ่บ่
จับมือ
อีหลีครับผมสิโกหกอ้ายจั่งใดผมบ่แม่นคนโกหกเด้ครับ <laughs> ผมพยายาม ตามหาสิ่งที่ผมใฝ่ฝัน
อ่า
แต่ว่า
อ่า
ก็หลุดรอดการจับกุมของผมไปได้
อืม คันเฮ็ดโตดีเฮ็ดโตน่ารักมันก็มีคนคุยอยู่ดอกตรงเฮ็ดโตมันน่ารักเด้อ
ครับ
อ่าอ้ายก็เป็นกำลังใจมึงคือเก่าเอากระเป๋าไปเก็บเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวมาแล้วบ่ ฮะ
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า
ยัง
เออเดี๋ยวอ้ายให้ฮอดเที่ยงข้าวเที่ยงให้กินกันเนาะพวกพวกกัน
ครับ
นะ
ครับ
โอ้ยเนาะไปเอากระเป๋าไปเก็บ เฮ็ดเวียกมันแล้วฝ้าวเร่งเลยสิเปิดแล้วเข้าใจบ่
ครับผม
เออ อ่าครับพี่น้องครับกะนี่แหละก็ชีวิตมนุษย์เนาะครับเนาะกะจักสิว่าจังไดเบิ่งเอาตัว นะครับ ผมก็คิดอยู่แล้ว ส่งนี่ไปบ่รอดดอกนะครับกลับมาคือเก่า อ่าก็กลับมาก็ให้โอกาสอีกนะฮะเลี้ยงเบิ่งแยงเอานะครับเงินทองก็ให้ใส่ให้ใส่หลายกว่าหมู่นะครับ ลูกพี่เบิกเนี่ยที่ละพันที่ละสองพัน แต่หูย่ามหนึ่งหูว่าส่งสีเหลี่ยวออกค้างก็บ่ให้เบิกให้ใส่ให้ที่ละร้อยสองร้อย ให้ไปหาพันแต่ว่าเหลือมาพันกว่าบาท เฮ็ดงานอยากนอนตื่นสวยผมก็บ่ได้ว่า เออบ่มาเฮ็ดงานจักขี่มอไซค์ไปไสหายไปผมก็บ่ว่า นะก็บ่เป็นหยังนะครับ ในเมื่อเขากลับมาอยู่นำก็ให้โอกาสกันไป นะครับอ่ะโอเคมีโอกาสผ่านมาทางอุบลราชธานีครับนี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของผมนะครับเป็นร้านอาหารเปิดเก้าโมงเช้าฮอดหกทุ่มนะครับเขามาได้เลยครับที่พักก็มีที่ท่องเที่ยวที่ปาร์ตี้นะครับมีแพมีกิจกรรมต่างๆศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้านะครับอ่ะมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีที่นี่อำเภอสิรินธรครับจังหวัดอุบลนะครับรีสอร์ทจอนนี่ล่องแพจอนนี่คาเฟ่ร้านอาหารจอนนี่มือปราบผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับกะบ่มีอย่างไรเก็บไว้เป็น story เรื่องราวของชีวิตนะครับขอทุกท่านโชคดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ